ชีวิตที่แสนจะวุ่นวาย เอาเวลาไหนไปทำความดีกันนะ ความดีเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็ก ๆ ที่เราทำทุกวัน ครูคะเงินหล่น ใช่ค่ะ
โอเคไปที่ห้องสังคมลูกข้างบนเลย
การทำความดีไม่ต้องรอเวลา เพราะทุกวันคือโอกาสที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับคนรอบข้าง ทำดีแบบไทย ใคร ๆ ก็ทำได้